พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม และพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะมีพยากรณ์สำหรับวันที่ ห้า กรกฎาคม และพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วัน ซึ่งเป็นรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เนื่องจากช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะ ดังนั้นการเกิดหรือการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควัน จึงไม่มีหรือมีน้อยในช่วงฤดูฝนค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีเมฆมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมากก็มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ หรือว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ ออกประกาศเมื่อเวลา ห้านาฬิกาค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ยกเว้นนะคะ ในภาคเหนือกับภาคตะวันออกค่ะ มีร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนถ้ามาดูที่ภาพนี้นะคะ กรมอุตุได้มีการคาดหมายนะคะ บริเวณจังหวัดที่อาจจะเกิดฝนตกหนักในวันนี้นะคะ พื้นที่สีเหลืองก็คือฝนตกหนักค่ะ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือฝนตกหนักมากนะคะ ส่วนวันนี้ ห้า กรกฎาคม ยังไม่ถึงกับตกหนักมากค่ะ เป็นบริเวณที่ตกหนักนะคะ ได้มีการคาดหมายไว้ว่า อาจจะมีฝนตกหนักในจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันนะคะ กรมอุตุได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ กรกฎาคมค่ะ โดยแบ่งเป็นช่วงวันที่ สี่ ถึง เจ็ด กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาว โดยในช่วงวันที่ หก ถึง เจ็ด กรกฎาคมจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ต่อไปเป็นสรุปลักษณะอากาศนะคะ ในช่วงคืนที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลาประมาณ สี่ทุ่มนะคะ จนถึง สิบโมงเช้าของวันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ ดูเรดาร์สภาพอากาศย้อนหลังโดยใช้แอป Windy ค่ะ ช่วง สี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะ มีฝนตกอยู่บริเวณจังหวัดสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะ ช่วง สี่ทุ่มนะคะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ บางจุดตกบางๆ บางจุดตกหนักค่ะ แล้วก็บริเวณจังหวัดนครพนม บึงกาฬค่ะ สี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะ ส่วนภาคเหนือก็น้อยมากค่ะ มีนิดหน่อยแถวแพร่นะคะ กับกำแพงเพชรสุโขทัยค่ะ ภาคตะวันออกน้อยนะคะ ส่วนภาคใต้สี่ทุ่มที่ผ่านมาน้อยมากค่ะ ไปดูช่วงเวลาต่อไปนะคะ ประมาณสักเที่ยงคืนค่ะ ฝนทางบุรินทร์ บุรินทร์สุรีรัมย์ก็ลดลงนะคะ ภาคใต้เมื่อคืนไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีบ้างบางๆแถวชลบุรี ระยอง จันทบุรีค่ะ ส่วนนครพนมบึงกาฬยังมีจุดที่ตกอยู่นะคะ ประมาณตีสามค่ะ เริ่มมีฝนตกหนักมากขึ้นที่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด แล้วก็ชลบุรีค่ะ มีฝนเข้ามาหนักตรงช่วงระยองนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือปราจีนบุรี นครนายก สระแก้วค่ะ ตีสามตีสี่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักนะคะ รวมทั้งแถวใกล้ชายแดนจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็เพชรบูรณ์มีบ้างบางๆค่ะ รวมทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งอ่าวไทยนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆยังไม่ค่อยมีค่ะ มาที่ประมาณ แปดโมงเช้าค่ะ ฝนลดลงนะคะ แทบจะไม่มีฝนเลยค่ะ ประเทศไทย แปดโมงเช้า จนถึง สิบโมงเช้านะคะ ก็ฝนน้อยมากค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศล่วงหน้าสำหรับวันนี้นะคะ โอกาสที่จะเกิดฝนตก โดยดูผ่านแอป Windy ค่ะ ณ เวลาประมาณ สิบโมงเช้ายังไม่ค่อยมีสีเข้ามาเท่าไหร่นะคะ จะเห็นบ้างอยู่ทางภาคเหนือนะคะ อาจจะกำลังครึ้มๆอยู่ค่ะ ไปดูประมาณเที่ยงค่ะ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะคะ มีสีฟ้า จางๆบ้างแถบภาคอีสานนะคะ ภาคเหนือ ส่วนภาคใต้ยังไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วน สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าเข้ามา สีฟ้าก็คืออาจจะเป็นจุดที่ครึ้มหรือว่าตกเบาบางนะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ถ้าตกก็อาจจะตกไม่หนักค่ะ ส่วนภาคอีสานมีบ้างแถว ฝั่งตะวันออกนะคะ อุบล อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครพนม สกลนคร บึงกาฬค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ อาจจะตกหรืออาจจะแค่ครึ้มค่ะ ดูคร่าวๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบละเอียดคอยติดตามในคลิปอัปเดตฝนลงช่วงบ่ายนี้นะคะ ส่วนประมาณคืนนี้นะคะ ประมาณดึกๆ ก็มีฝนอยู่ช่วงกลางๆประเทศแถวเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรีค่ะ นครสวรรค์นะคะ กับภาคใต้แถวนครศรีธรรมราชค่ะ นี่ก็เป็นสรุปลักษณะอากาศคร่าวๆนะคะ ส่วนคืนนี้ ภาคใต้มีสีขึ้นแถวพัทลุง ตรัง สตูล ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆค่อนข้างจะโล่งค่ะ ที่มีสีขึ้นอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้นะคะ หรืออาจจะแค่ครึ้มค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคืนนี้ใครที่กรีดยางช่วงกลางคืน มีแนวโน้มที่ฝนจะไม่ตกนะคะสำหรับภาคใต้ค่ะ ส่วนภาคอีสานคืนนี้ก็ฝนลดลงค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออกด้วยนะคะ ช่วงคืนนี้ฝนลดลงค่ะ อืม ฝนลดลงกว่าทุกคืนที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ